คันนี้น้ำยาแอร์น่าจะขาดครับ เราก็ขันเข้ามา นี้ครับ เรามาขันที่ด้าน low นะครับ ดูตรงตัวด้าน low จะเขียนว่าตัว L คันนี้เจ้าของรถบอกว่าน้ำยาเวลาขับรถปุ๊บแล้วแอร์ไม่ค่อยเย็นพอผมมาจับตรงนี้ดูปุ๊บโอเคมันเย็นไม่ฉ่ำ เนี่ยครับจับง่ายๆอันนี้ข้อร้อนไม่ต้องจับนะจับแค่นี้ถ้าแอร์รถเย็นๆปุ๊บจับแล้วมันจะฉ่ำเลยอันนี้จับไม่ฉ่ำเลยโอเคเดี๋ยวเราจะถอนการเติมนะครับอันนี้เราก็คลายออกมาก่อน ปุ๊บเราเข้าไปนี้ เท่านั้นครับเนี่ยอยู่เรียบร้อยแล้วตรงนี้เท่ากับเป็นวาล์วนะครับเปิดปิดเขาจะเขียนบอกไว้อยู่ตอนนี้มันปิดอยู่ผมก็จะขันเข้าตัวนี้ เพื่อกดฉีดนะครับ อันนี้เป็นเกลียวเลยพอขันเสร็จปุ๊บ โอเค เอาที่เราถนัดนะครับ ผมถนัดโอเคอันนี้ออก ปุ๊บ ขันให้แน่นนะครับเช็คดูตรงนี้ก็คือต้องแน่นนะครับ เสร็จปุ๊บเราเปิดได้เลยกด Open Open ปุ๊บตอนนี้น้ำยาวิ่งเข้ามาแล้วเท่ากับตรงนี้มันเท่ากับเป็นวาล์วเรากดฉีดเข้าไป เนี่ยครับ ฉีดเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็คอยจับเนี่ยตอนนี้เย็นฉ่ำเลยถ้าตรงนี้เย็นเลยฮะพอน้ำยาเพิ่งวิ่งเข้าไป โอเค รถคันนี้ไม่มีตาแมวนะครับใช้ความรู้สึกอย่างเดียวเลย ค่อยๆเติมค่อยๆเติม อันนี้ขนาด200 กรัมนะครับผมไม่แน่ใจว่าคันนี้ขาดมากขาดน้อย ต้องใช้ประสบการณ์เอาครับค่อยๆจับไปเรื่อยๆ พอกดฉีดปุ๊บตรงนี้ก็จะเย็นเพราะน้ำยาวิ่งเข้าไปนะครับ โอเคต่อครับ
แค่ตัดสายแล้วมาทางนี้เลย
เนี่ยครับ เนี่ยผมกดฉีดหมดกระป๋องแล้วนะครับ น่าเริ่มเย็นแล้วครับ อันนี้พรุ่งนี้ปุ๊บแล้วจับเนี้ยปุ๊บ เริ่มเย็นละ เย็นกว่าเมื่อกี้เยอะเมื่อกี้ไม่มีความเย็นเลย เนี่ยเริ่มหมดกระป๋องแล้วครับ เย็นแล้วครับผม พอดีผมไม่ได้เอาตัวเทอร์โมมาวัดนะครับแต่ความรู้สึกคือจับเรารู้เลยว่าเย็น โอเคผมกดฉีดหมดกับกระป๋องแล้วนะครับเกลี้ยงละ พอเกลี้ยงเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ ปิดตรงนี้ได้เลย มาดูที่ตัวกล้องนี้ครับ ปิด ปุ๊บแล้วกดสายออกเสร็จเรียบร้อยนั่นเอง อันนี้รั่วนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูถือ เนี่ยเราเจอรอยรั่วแล้วครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับป๊บอันนี้คือวาล์วลูกศรรั่ว เติมไปยังไงก็รั่ว เนี่ยเห็นไหมครับเราต้องขันเข้าไปก่อน โอเคเดี๋ยวผมจัดการทำให้ลูกค้าก่อนนะครับ